ดีค่ะวันนี้นะคะ เคลียร์จะลาบหมูน้ำตก ก็มีหมูย่าง หั่นสไลด์บางๆแล้วนะคะ มีหอมแขก ซอย ใบผักชีฝรั่ง ข้าวคั่วหอมๆเลยค่ะคั่วใหม่ๆนะคะ พริกป่นคั่วเอง น้ำปลา มาทำกันเลยค่ะ น้ำปลาลงไปหมดเลย อ๋อมีน้ำมะนาวด้วยน้ำมะนาวด้วยนะคะ น้ำมะนาวลงไปเทลงไปเลย แล้วก็ หอมแขกลงไปเลย หอมแขกใส่เป็นหัวเลยเพราะว่าชอบ แค่ชอบกิน ผงนัวใส่ลงไปเลยค่ะ พริกป่น ไอ้ที่พริกป่นเดี๋ยวค่อยใส่ แล้วก็ใส่หมูลงไป หมูที่เราย่างหั่นสไลด์ไว้ พริกป่นใส่เลยไปเลยก็ได้ พริกคั่วเอง หอมไหมเนี่ย หอมหอม หมูสไลด์ใส่ลงไปเลย หมูย่าง ข้าวคั่ว ใส่ลงไป หอมดีจังเลยชิมเลย โอเคใช้ได้ อร่อย ตบท้ายด้วยใบผักชีฝรั่ง นี่ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ น่ากินมากเลย เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่จานเครื่องเคียงกับมะระลูกใหญ่ๆอะค่ะมะระจีนเราคว้านเม็ดออกแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็มาหั่นสไลด์บางๆ มันจะไม่ขม ขมๆก็กินได้ เสร็จแล้วนะคะ ลาบหมูน้ำตก เครื่องเคียงมะระจีนค่ะ เสร็จแล้วนะคะลาบหมูน้ำตก เครื่องเคียงมะระจีนค่ะ นี่ค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เคลียร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะเคลียร์จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ